ก็ตามที่นัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะขออนุญาตนะครับ ที่จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อแชร์ว่าออกไปสู่ตัวของอ่าออกไปสู่ที่ตัวของ YouTube นะครับนะแป๊บนะครับนะผมเปิดที่ YouTube แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นะครับนะเดี๋ยวผมพูดผิดอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งท่านนะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับนะมีความผิดพลาดนิดนึงแล้วก็อยู่ตัว Facebook เนี่ยบล็อกผมนะเขาก็บล็อกผมบล็อกการไลฟ์สดนะแต่ไม่ได้บล็อก Facebook นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะขออนุญาตนะครับนะอ่า
ไลฟ์สดนะแต่ไม่ได้บล็อก Facebook นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะขออนุญาตนะครับ
โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวไปเปิดใน Facebook แล้วก็โพสต์ใน Facebook แป๊บนะครับอันนี้ขอใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนที่อยู่ฝั่ง Facebook ก็จะได้ติดตามด้วย ส่วนเพื่อนที่อยู่ฝั่งอ่า YouTube แล้วนะครับ ผมก็รบกวนท่านนะ ช่วยช่วยแชร์ไปด้วยนะครับอ่ะเรียบร้อยครับอ่ามาต่อนะนะครับอ่านะครับก็กำลังโพสต์ที่ Facebook นะครับอ่าโอเคก็ขออนุญาต เริ่มเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเพื่อนนะครับนะซึ่งก็เป็นอ่าน่าจะเป็นเจ้าที่ของมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าเป็นคำถามจากฝั่งมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเขาก็ถามมานะครับ ว่าวันนี้เขาก็ถามผมมานะครับว่าเขาเนี่ยนะครับกำลังทำโครงการก่อสร้างอาคารนะครับ แล้วก็นะครับนะอ่ากำลังทำก่อสร้างอาคารแล้วปรากฏว่านะครับนะผู้รับจ้างเนี่ยทำงานช้านะครับ ผู้รับจ้างทำงานช้า ผมก็ได้พยายามถามนะครับนะอ่าถามอ่าข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้แกส่งสัญญาข้อสิบเจ็ดมานะครับนะคำถามของแกเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านเห็นภาพนะครับว่าเขามีปัญหายังไงนะครับ ท่านจะได้เอาไปประยุกต์กับตัวของท่านเองนะครับอ่ะนี่ครับนะมหาวิทยาลัยสร้างตึกนะครับเขาก็สร้างตึกนะครับนะตึกเรียนนะครับ ก็คงหลายล้านนะครับนะเพราะว่าค่าปรับเนี่ยก็วันละประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าตัวของผู้รับจ้างนะครับนะผู้รับจ้างนะครับทำงานช้า นะครับทำงานช้าอ้าว สัญญานี้นะครับนี่คือผู้รับจ้างนะครับทำงานช้าแล้วสัญญานี้เนี่ยนะครับได้จ้างวิศวกรนะ นะครับวิศวกรนะครับนะครับเอาเขาเรียกว่าเป็น consult แล้วกันเขาจ้าง consult มานะครับอ่ะผมแทนด้วยวิศวกรแล้วกันนะครับมาคุมงาน นี้จ้างนะครับวิศวกรมาคุมงานนะครับ อ่าพอทำงานช้านะครับผมก็ถามสาเหตุแล้วว่าสาเหตุของความช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเพราะถ้าสาเหตุของความช้าเนี่ย มันเกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือมาจากเรื่องของความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ได้ช้าเพราะตัวของผู้รับจ้างเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องความรับผิดชอบมันจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นภาพแต่ตอนนี้นะครับเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ให้เห็นภาพว่าตอนนี้นะครับนะหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้จ้างวิศวกรหรือจ้างบริษัทที่ปรึกษามานะครับมาคุมงาน นะครับมาควบคุมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือจ้างบุคคลภายนอกมานั่นเองนะครับอ้าวทีนี้นะครับ ปรากฏว่าพอทำงานช้าสาเหตุมาจากผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างผิดนะครับนะ ผู้รับจ้างผิดนะทีนี้พอสัญญาครับ สัญญาเนี่ยนะครับนะ ไม่ได้แก้นะครับไม่ได้ขยายนะครับไม่ได้ขยายเวลานะครับ ไม่ขยายพอไม่ขยายแน่นอนครับย่อมเกิดค่าปรับนะครับนะค่าปรับ และนะครับและนะครับผมขออนุญาตพูดถึงไปด้วยวนะครับหกเก้าสามด้วยแม้เราจะแก้ค่าปรับเป็นร้อยละศูนย์นะครับนะ นะครับแม้เราจะแก้ค่าปรับเป็นร้อยละศูนย์แต่ถ้าเราไม่ได้ขยายนะครับนั่นหมายความว่ามีค่าปรับนะครับร้อยละศูนย์นะนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราไม่ได้ขยาย นะครับแสดงว่าเกิดค่าปรับนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่อให้ค่าปรับเป็นร้อยละศูนย์ก็มีค่าปรับนะครับอย่าไปงงโอเคนะครับอันนี้เรา มาดูภาพรวมนะครับเรามาดูภาพรวมอ้าวต่อไปครับเรามาดูหน่อยครับ มาดูนิดหนึ่งนะครับนะ นะครับตอนนี้นะครับเราก็มาดูว่า กรณีสมมุติว่านะครับผมจะเห็นภาพมันนะครับเพื่อท่านจะได้เห็นภาพนะครับว่าการควบคุมงานนะครับมีกี่แบบนะครับการควบคุมงานนะครับอ้าว นะครับ อันนี้นะครับสมมติว่าเป็นอาคารเรียน การควบคุมงานมีสองแบบครับ นะครับสองแบบนะครับสองทางเลือกนะครับ นะครับหนึ่งนะครับอันนี้กำลังพูดถึงการควบคุมงานนะครับของผู้รับจ้างด้วยอ่ะผู้ว่าจ้างด้วยนะเดี๋ยวท่านจะงงอีกอ่ะผู้ว่าจ้าง นะครับอ้าว จำว่าของผู้ว่าจ้างนะครับของผู้รับจ้างไม่พูดถึงนะเพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงการควบคุมงานของผู้ว่าจ้าง ผู้ว่าจ้างมีสองแบบครับหนึ่งนะครับนะใช้คนของรัฐนะครับคนของรัฐ คนของรัฐคุมนะครับสองจ้างภายนอกนะครับจ้างคนภายนอก นะครับอ่า ใช้คนของรัฐคุมนะครับคนของรัฐนะครับ รับเงินเดือนจากหลวงอยู่แล้วมีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับ มีเงินเดือนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ หน่วยงานรัฐนั่นเองอย่างเช่นนะครับมหาวิทยาลัยมีวิศวกรของมหาวิทยาลัยมีนายช่างของมหาวิทยาลัยนะครับอ้าวนะครับคนของรัฐหรือมหาวิทยาลัยอาจจะนะครับคนของรัฐก็คือแบ่งเป็นสองอีกนะครับ คนของหน่วยงานนะครับอ่าของหน่วยงาน นะครับและ คนนะครับ ของหน่วยงานอื่นนะครับหน่วยงานอื่นอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามระเบียบนะครับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะ อ่าเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะนะครับเป็นไปตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต่อไปครับจ้างคนภายนอกอันนี้ก็จะเป็นการจ้างแยกออกไปนะครับจ้างแยกนะ เป็นการใช้การจ้างตามพรบจัดซื้อจ้างนี่แหละครับนะครับจ้างบุคคลภายนอก นะครับนะซึ่งนะครับกฎหมายมาตรา อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอ่าผมขอพาไปดูนิดนะครับขอพาไปดูพรบนิดหนึ่งไม่ได้เตรียมไว้แต่หาไม่นานนะครับหาไม่นานแป๊บหนึ่งพรบนะ ขอพาไปดูพรบจัดซื้อจ้างซึ่งท่านต้องไปดูที่มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นเรื่องของการควบคุมงานนะครับอ่านี่ครับมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ งานจ้างก่อสร้างนะครับที่มีขั้นตอนการทำงานเป็นระยะ นะครับอันจำเป็นจะต้องมีการ ควบคุมงานอย่างใกล้ชิดตรงนี้นะครับหมายถึงผู้ว่าจ้างนะครับผู้ว่าจ้าง นะครับควบคุมนะครับควบคุมการทำงานของ นะครับ ผู้รับจ้างนะครับนะนะครับให้เราเข้าใจตรงนี้ได้ นะครับนะเขาบอกว่านะครับ จะต้องจัดให้มีผู้งานครับนะครับนะ ซึ่งแต่งตั้งนะครับให้รับผิดชอบในการควบคุมงานนั้นนะครับอ้าวทีนี้นะครับมาดูครับ นะครับการแต่งตั้งคุณสมบัติของผู้งานให้เป็นไปตามที่ ระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะครับอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ค่าตอบแทนของผู้งานให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนด นะครับอันนี้ก็คือการกำหนดถึงตัวของผู้งานนะครับนะทีนี้ เราก็ต้องไปดูระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะผมพาไปดูระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เมื่อกี้เป็นพรบต่อไปเป็นระเบียบครับระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็จะพูดถึง เรื่องของผู้งานไว้ครับอ่ามาดูครับนี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ อ่ามาดูครับ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ นะครับก็จะเป็นการมาขยายความข้อมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งเมื่อกี้นั่นเอง นะครับเนื่องจากว่า หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับเพื่อนที่ท่านดูอยู่ท่านเอา copy ไปแชร์ในตัวของ Facebook ด้วยนะครับอ่ะ นะครับทีนี้ในการจ้างก่อสร้างแต่ละครั้งก็ให้แต่งตั้งผู้งานครับซึ่งนะครับอาจจะเป็นคนของหน่วยงานรัฐนั้นนะครับเห็นไหมครับเป็นคนของหน่วยงานรัฐนั้น หรือนะครับหรือคนของหน่วยงานรัฐอื่นนะครับแต่ก็คือคนของหน่วยงานรัฐนั่นเองนะครับตามที่ได้รับความยินยอมจากหัวหน้าของหน่วยงานรัฐอื่นที่หน่วยงานรัฐที่เป็นเจ้าของงานไปขอความอนุเคราะห์มานั่นเอง นะครับนะอ้าวโอเคนะครับ ทีนี้ถ้ามีความจำเป็นนะครับถ้าคนของหน่วยงานไม่มีก็สามารถที่จะจ้างผู้งานนะครับจ้างผู้งาน นะครับได้โดยปฏิบัติตามหมวดสี่นะครับนะก็คือ อันนี้ก็คือเป็นการจ้างผู้งานภายนอกนั่นเองอ่าทีนี้มาดูครับ ไอ้คนของหน่วยงานรัฐนั้นและคนของหน่วยงานรัฐอื่นเราเรียกว่า ค่าตอบแทนครับเวลาเราจ่ายค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทน นี้ถ้าท่านจำได้เมื่อกี้มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งก็จะบอกว่าต้องได้รับค่าตอบแทนแต่ถ้าเป็นการจ้างครับ จ้างผู้ให้บริการควบคุมงานอันนี้เราเรียกว่าค่าจ้างนี่ผมเกริ่นให้ท่านเห็นภาพก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปนะครับดู ตัวของ อ่าตัวของ สัญญานะครับและจะได้เข้าใจนะครับไปดูตัวของสัญญาและจะได้เข้าใจอ่าทีนี้เราก็มาดูนะครับนะ ทีนี้นะครับ เมื่อกี้ผมให้ท่านเห็นภาพเบื้องต้นแล้วนะครับว่า เวลาที่มีการทำงานนะครับอ่าแป๊บหนึ่งข้อความผมหายไปไหน อ่าแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่มากลับมาที่นี่ นะครับเวลาที่มีการทำงานเนี่ยเมื่อกี้ได้เห็นภาพแล้วว่า ผู้ควบคุมงานของผู้ว่าจ้างเนี่ยครับก็จะเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็กลุ่มที่จ้างจากบุคคลภายนอกนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับเราเรียกว่าค่าตอบแทนนะครับเวลาเราจ่ายค่าตอบแทนเขา อันนี้เราเรียกว่าค่าจ้างนะครับ ให้เราเข้าใจนะครับนี่แยกเป็นสองกลุ่มนะอ้าวไปต่อนะครับ เอาทีนี้มาดูต่อ กลุ่มนะครับที่เป็นคนของรัฐนะครับคนของรัฐที่แต่งตั้งนะครับแต่งตั้งนะครับใช้การแต่งตั้งนะ คนของรัฐใช้การแต่งตั้งแต่ถ้าคนภายนอกครับนะครับคนภายนอก จะใช้การจ้างนะครับการจ้างอ่านะครับอันนี้เราเข้าใจ จ้างอันนี้แต่งตั้ง อันนี้มีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับมีเงินเดือนอยู่แล้วอันนี้เขาไม่ได้มีเงินเดือนครับเขาทำงานเต็มเวลาอันนี้ต้องมีค่าจ้าง อ่าค่าจ้างให้อ่าทีนี้มาดูครับ ค่าจ้างอันนี้เงินเดือนแล้วค่าตอบแทนเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า เขามีเงินเดือนอยู่แล้วจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มเติมครับค่าตอบแทนเพิ่มเติม อันนี้เป็นไปตามวแปดสิบห้าซึ่งหลายท่านก็รู้จักอยู่แล้วนั่นเองนะครับ จ่ายค่าตอบแทนเพิ่มเติมตามวแปดสิบห้าอ่ะทีนี้นะครับ ค่าจ้าง ถ้าเป็นคนของหลวงคือค่าตอบแทนอ่าทีนี้มาดูครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าใจผิดนะครับอันนี้ข้อมูลที่มหาวิทยาลัยเขาส่งให้ผมดูนะครับผมก็ขอให้ส่ง สัญญาข้อสิบเจ็ดมาเพราะผมเห็นสัญญาข้อสิบเจ็ดผมรู้ทันทีครับว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าใจผิด นี่คือข้างล่างคือแบบฟอร์มสัญญาที่ถูกต้องนะครับ แบบฟอร์มสัญญาที่ถูกต้องอ่าแป๊บหนึ่งนะครับขอคัดลอกหน้านี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่คัดลอกหน้าเดี๋ยวผมเขียนแล้วมันเละเทะต้องมานั่งลบนะครับอ่า อันนี้คือแบบฟอร์มสัญญาที่ถูกต้อง แบบฟอร์มสัญญาที่ถูกต้องนะครับไม่มีข้อความนี้นะครับไม่มีข้อความที่เขียนว่าหากผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานได้แล้วเสร็จเนี่ยแล้วก็จะต้องเสียค่าปรับเนี่ยซึ่งสัญญานี้ค่าปรับเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน นะครับกับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทและผู้รับจ้างจะต้องชำระค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานถ้ามีในเมื่อผู้ว่าจ้างนะครับจะต้องจ้างควบคุมงานอีกต่อหนึ่งอันนี้แหละครับเป็นความเข้าใจผิดของตัวของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเนี่ยไปเข้าใจผิดว่านะครับ เป็นการจ่ายค่าจ้างนะครับโดยจ่ายตามอัตราค่าตอบแทนอันนี้แหละครับคือความสับสนนะครับตามวแปดสิบห้า เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับผิดนะครับเนื่องจากมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่เข้าใจระหว่างค่าจ้างกับค่าตอบแทนนะครับตัวมหาวิทยาลัยไม่เข้าใจระหว่างค่าจ้างค่าตอบแทนที่ถูกต้องครับนะครับตรงนี้ค่าปรับเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับอ่าอย่างเช่นค่าปรับของมหาวิทยาลัยเมื่อกี้ก็คือนะครับสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่าส่วนนะครับ จะต้องชำระค่าจ้างนะครับเนื่องจากมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับนะ จ้างตัวของ consult หรือตัวของผู้งานเนี่ยจะต้องชำระค่าจ้างนะครับถ้ามีก็คืองานนี้มี นะครับงานนี้มีมีครับแล้วก็วันละเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ท่านก็ต้องมาดูที่นี่ครับผมได้เขียนตัวอย่างไว้แล้วว่าสมมุติเนี่ยครับเราจ้างผู้งานนะครับนะจริงๆเราจะจ้างลักษณะแบบนี้นะครับนะ อย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างอ่าสมมุติว่าระยะเวลาทำงานนะสมมติว่าร้อยสิบวันนะครับร้อยสิบวัน ร้อยสิบวันมหาวิทยาลัยเนี่ยสมมตินะมาร้อยสิบวันนี้สมมติร้อยสิบวันมหาวิทยาลัยอาจจะจ้างนะครับเต็ม ระยะเวลาลงที่ อ่าจำนวนเดือนก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากส่งมอบงานเนี่ยอาจจะต้องมีการรอผลทดสอบอะไรอีกนิดหน่อยหรือมีการเคลียร์เอกสารนิดหน่อยเพราะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยอาจจะจ้างเต็มนะครับหกเดือนนี่ผมสมมตินะครับหกเดือน อ่าสมมุติว่าจ้างวิศวกรคนเดียวนะครับค่าจ้างเราจะต้องไปคำนวณครับ นะครับค่าจ้างวิศวกรคุมงานหรือค่าจ้างตัวของ อ่าที่ปรึกษาที่เราเรียก consult นั่นเองนะครับค่าจ้างผู้งานนะครับค่าจ้าง ค่าจ้างนะครับมีกฎกระทรวงครับกฎกระทรวง นะครับกฎกระทรวงกำหนดนะครับเรื่องของค่าจ้างออกแบบค่าจ้างควบคุมงานนะครับเขาให้เราไปดูหลักเกณฑ์นะครับชื่อของมันคือหลักเกณฑ์ราคากลางนะครับ จ้างที่ปรึกษานะอ่านี่ผมไม่ลงลึกนะครับท่านสนใจท่านก็ไปที่ระบบค้นหาของโยธาไทยนะครับไปที่โยธาไทยนะครับ ดอท คอม สแลช เอส นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า การจ้างควบคุมงานนะครับ อัตราค่าจ้างควบคุมงานอะไรก็ได้นะครับ แล้วท่านก็จะเจอนะ ลองไล่ดูนะครับอ้าวทีนี้ผมให้เห็นภาพก่อนนั่นเองอ้าวเราคำนวณมาสมมติคำนวณตามหลักเกณฑ์ราคากลางจ้างที่ปรึกษาเนี่ยครับนะมาแล้ว ปรากฏว่าลงที่เดือนละ เก้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราก็เฉลี่ยต่อวันได้ประมาณวันละ สามพัน ครับ ทำไมเราต้องเฉลี่ยต่อวันเพื่อจะได้เอาไปใส่ในสัญญาข้อสิบเจ็ดนั่นเองนะครับอ้าวทีนี้สัญญาข้อสิบเจ็ดตรงนี้เราก็จะใส่นะครับเช่นวิศวกรคนหนึ่งก็ สามพัน บาทต่อวัน เพราะฉะนั้นนะครับท่านดูตรงนี้ให้เข้าใจ สมมุติว่านะครับตัวของผู้รับจ้างทำงานตามปกติทุกอย่างนะครับอ่าผมสมมุติว่าเขาทำงานตามปกติ นะครับ นะครับ ทำงานตามปกติไม่เลทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงนี้ครับ ในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยนะครับตามสัญญาก่อสร้างเนี่ยอันนี้สมมุตินะครับนะนะครับหน่วยงานของรัฐก็จะรับผิดชอบค่าจ้างครับ นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้รับจ้างทำงานช้า สาเหตุมาจากความผิดของผู้รับจ้างเอง นะครับหรือสาเหตุมาจากนะครับ อ่าขอโทษครับสาเหตุจากการทำงานช้าของผู้รับจ้างเองนั่นเองนะครับนะและต่อให้ค่าปรับเป็นร้อยละศูนย์นะนะครับไม่ค่าปรับไม่ว่าจะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรืออ่าค่าปรับ ร้อยละศูนย์นะครับ การทำงานช้าแล้วเกิดค่าปรับถึงแม้ค่าปรับจะร้อยละศูนย์ตามวหกเก้าสามก็ยังถือว่ามีค่าปรับตรงนี้ครับเป็นความรับผิดชอบของผู้รับจ้าง นะครับตามสัญญาข้อสิบ เจ็ดครับอ่านะครับตามสัญญาข้อสิบเจ็ดเพราะนั้นเนี่ยสัญญาข้อสิบเจ็ดเราก็ต้องระบุไปครับว่านอกจากการเสียค่าปรับแล้วเมื่อผู้ว่าจ้างต้องจ่ายค่าจ้างอีกต่อหนึ่งตัวผู้รับจ้างครับตัวผู้รับจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างควบคุมงานนะครับวันละ วันละครับ สามพัน บาทอ้าวทีนี้นะครับนี่คือหลักการนะครับนะทีนี้มาดูครับ อันนี้ถามว่า แล้วใครล่ะครับเป็นคนจ่ายก็แน่นอนครับตามสัญญาเขียนชัดอยู่แล้วผู้รับจ้างเป็นคนจ่ายจ่ายเมื่อไหร่ครับจ่ายเมื่อไหร่เราก็อ่านสัญญาครับนะนะครับโดยหลักการก็คือจ่ายตอนที่เขาเนี่ยเบิกเงินนั่นเองนะครับจ่ายตอนที่เขาเบิกเงินนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า นะครับ เราหน่วยงานของรัฐจ้างผู้รับจ้างนะครับจ้างผู้รับจ้างนะครับนะขอโทษครับจ้างผู้งานเป็นเดือนแต่งานเนี่ยอาจจะล่าช้าเกินหนึ่งเดือนเพราะนั้นเนี่ยหน่วยงานของรัฐอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะครับอันนี้ก็ว่ากันตามเรื่องระเบียบการเงินนะครับอันนี้ผมไม่มีความรู้นะว่าเขาจะสำรองจ่ายอะไรยังไงแต่โดยหลักการก็คือเงินนี้ครับสุดท้ายแล้วก็คือผู้รับจ้างเป็นคนจ่ายนะครับวันละ สามพัน นะครับแต่ ผู้ว่าจ้างนะขอโทษครับผู้ว่าจ้างเนี่ยอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้เราไว้เห็นภาพอ่าทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสัญญาข้อหนึ่งนะครับนะขออนุญาตครับอ่า ไอ้สัญญาข้อนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ ได้อธิบายเคยอธิบายไปแล้วนะครับอ้าวขอพามาดูสัญญาข้อหนึ่งสัญญาที่จะเกี่ยวข้องนะครับ ที่คล้ายๆกันเนี่ยมีอยู่สองข้อนะครับ ในเรื่องเรื่องของค่าใช้จ่ายของผู้งานของฝ่ายผู้ว่าจ้างอ่ามาดูครับ สัญญาอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วก็คือสัญญาข้อสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ข้อสิบเจ็ดสัญญาข้อคือสัญญาข้อสิบเก้านะครับ สัญญาข้อสิบเก้า นะครับอ้าวทีนี้สัญญาข้อสิบเก้าอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของผู้งานของผู้ว่าจ้างนะครับ นั่นคือค่าปรับนั่นเองอ่ากรณีเกิดนะครับเอ้ยขอโทษครับ ค่าใช้จ่ายค่าตอบแทนตามวแปดสิบห้านั่นเองนะครับไอ้ตรงนี้ไว้ก่อนเท่านั้นเองนะและเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับอ่ะมา ผมจะอธิบายเทียบไปท่านเห็นนะท่านจะได้เข้าใจนะครับอ่ะมาดูครับ สองกรณี นะครับคนของหลวง นะครับอ่าคุมงานนะครับคุมงาน นะครับจ้างคนนอกนะครับอ่าขอเขียนไว้อย่างนี้นะครับคนของหลวงคุมงาน เราจะจ่ายเป็นค่าตอบแทนครับ ค่าตอบแทนอันนี้จ่ายเป็นค่าจ้างนะครับอ้าวดูให้เข้าใจนะครับ สัญญาดูข้อสิบเจ็ดครับ นะครับกำหนดในข้อสิบเจ็ดส่วนคนของหลวงจ่ายเป็นค่าตอบแทน นะครับ สัญญานะครับ ดูข้อ สิบเก้าเวลาท่านจะเรียกเอาจากผู้รับจ้างอ่ะมาลงลึกครับ นะครับมาลงลึกมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะนะครับอ้าวทีนี้มาดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับผมจะอธิบายเพิ่มเติม ไปถึงสัญญาข้อสิบเก้าด้วยนะครับว่ากรณีที่เป็นคนของหลวงอ่ะ อันนี้แหละครับปึ๊บ ตึกนี้นะครับ ผมเทียบสองกรณีเลยนะครับ อ่าขอยกมาขอยกตึกหน่อยนะครับอ่ะ มาที่นี่ อ้าวไอตัวคนสีน้ำเงินนะครับนี่คือคนของหลวง สมมติว่าอันนี้ฝั่งนี้คนของหลวงนะครับ อันนี้เป็นคนที่ภายนอกอันนี้ก็คือคนของรัฐนะครับคนของรัฐ อันนี้คนภายนอก นะครับ เอามาดูครับ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วขอใส่อีกนะครับรอบหนึ่งตรงนี้นะครับเราจะจ่ายเป็นค่าตอบแทน นะครับคนของรัฐจ่ายเป็นค่าตอบแทนนะครับอันนี้จ่ายเป็นค่าจ้าง เมื่อผู้รับจ้างครับนะครับอ่าไอ้นายคนนี้ครับผู้รับจ้างเนี่ย ทำงานช้านะครับเกิดค่าปรับนะครับ ย้ำว่าต้องทำงานช้าเกิดค่าปรับนะอันนี้เป็นสองกรณีนะครับอ่าสองกรณี นะครับกรณีที่หนึ่งคือคนของหลวงคุมกรณีที่สองคือเราจ้างคนภายนอกเมื่อผู้รับจ้างทำงานช้าครับนะความผิดเป็นของผู้รับจ้างคนนี้วันคนนี้ต้องผิดนะครับเป็นความผิดของเขา นะครับอ้าวความผิดของเขา แล้วนะครับเราเนี่ยครับจะถือเป็นค่าเสียหายเมื่อไหร่อ้าวผมให้เห็นอีกทีนึงครับเป็นการทบทวน สมมติว่าสัญญาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ถ้าเราไม่ขยายนะครับไม่ขยาย นะครับไม่ขยายปุ๊บอย่างเงี้ยครับไม่ขยายเราไม่ขยาย ช่วงนี้ถือว่าเป็นค่าปรับนะครับไม่ขยายเป็นค่าปรับถ้าเกิดค่าปรับไม่ว่าค่าปรับนั้นจะเท่าไหร่หรือแม้ว่าจะเป็นสัญญาค่าปรับร้อยละศูนย์นะครับตามวหกเก้าสามตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดผู้รับจ้างนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบนะครับถ้ากรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นคนของรัฐ นะครับคุมงานเพราะนั้นเนี่ยต้องไปบังคับนะครับบังคับจากสัญญาข้อสิบเก้า อันนี้บังคับจากสัญญานะครับข้อสิบเจ็ดนะครับอ่า ข้อสิบเก้านะครับอันนี้จ่ายค่าตอบแทนตามวแปดสิบห้าเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงไว้วแปดสิบห้าอันนี้ก็จ่ายค่าจ้างครับนะครับจ่ายค่าจ้างโดยไปดูเรื่องของกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวงก็จะกำหนดว่าค่าจ้างคุมงานเท่าไหร่นะครับนะอ้าวอันนี้เราเห็นภาพแล้ววันนั้นเนี่ยนี่คือการสภาพการบังคับครับว่าเราจะบังคับอย่างไรนะครับถ้าเป็นคนของรัฐบังคับตามสัญญาข้อสิบเก้า นะครับเป็นค่าเสียหายครับเป็นค่าเสียหายอ่านะครับค่าเสียหายอ้าว นะครับจริงๆก็เคยอธิบายแล้วนะตามตามที่บอกนะครับอ่าทีนี้มาดูกรณีนี้ครับแบบนี้หลวงต้องจ่ายเองครับ สัญญาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วผู้รับจ้างเขาไม่ได้ผิดครับเป็นความผิดของหน่วยงานของรัฐเองหรือเป็นความผิด นะครับที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยเพราะนั้นปุ๊บเราจะขยายเวลาให้กับผู้รับจ้าง เราขยายเวลาให้กับผู้รับจ้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับนะครับถ้าลักษณะแบบนี้ครับมันไม่มีค่าปรับครับการขยาย ขยายสูงขยายไปอีกสามสิบวันครับอ่าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับบวกสามสิบ รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัน แบบนี้ครับท่านจะเห็นว่าผู้รับจ้างเนี่ยไม่ผิดนะครับนะสมมติผู้รับจ้างเนี่ยชื่อนายก นายกเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเพราะนั้นตรงนี้ท่านจะเห็นว่าเมื่อเขาไม่ได้ผิดความผิดเกิดจากเหตุสุดวิสัยก็ตามความผิดเกิดจากเรื่องของการที่หน่วยงานของรัฐผิดเองเพราะนั้นไม่มีค่าปรับเพราะไม่มีค่าปรับตรงนี้แหละครับ นะครับท่านจะไปไล่เอาจากผู้รับจ้างตามสัญญาข้อสิบเจ็ดหรือข้อสิบเก้าไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของความเสียหายเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้ได้นะครับ นะครับปัญหาจะเกิดก็คือจะเกิดกับนะครับสัญญาที่ เราไปแก้เป็นร้อยละศูนย์นะครับนะตามวหกเก้าสามนั่นเองนะครับนะนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดมันตรงนี้ต้องเข้าใจได้ว่านะครับถึงแม้ว่าค่าปรับนะครับ นะครับจะศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ปรับสักบาทหนึ่งแต่นะครับถ้าสมมติว่าสัญญากำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วปรากฏว่าผู้รับจ้างทำงานช้า เกิดค่าปรับสามสิบวันครับสมมุติแต่เนื่องจากสัญญาร้อยละศูนย์วันสามสิบวันก็จะปรับเขาศูนย์บาทแต่ตรงนี้เข้าใจได้นะครับว่าศูนย์บาทเนี่ยคือมีค่าปรับเพราะนั้นตรงนี้คือมีความผิดของผู้รับจ้างเพราะฉะนั้นท่านต้องแยกตรงนี้ให้ได้ครับ ระหว่างนะครับการขยายเวลานะครับนะการขยายเวลาขอโทษครับเวลาทำงานของผู้รับจ้างนะครับที่ เนี่ยครับถ้าแบบนี้ครับนะอ่าแบบนี้ผมให้ท่านเห็นภาพชัด นะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ นะครับร้อยยี่สิบนะครับเหมือนกันแล้วเราบวกให้อีกสามสิบอันนี้สมมติว่าค่าปรับตรงนี้ครับสามสิบเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีค่าปรับนะครับเพราะฉะนั้นผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบเรื่องของค่าจ่ายของผู้งานนะครับเรื่องค่าจ่ายของผู้งานนะครับตามสัญญาข้อสิบเจ็ดหรือข้อสิบเก้าขึ้นอยู่กับว่าผู้งานของฝ่ายรัฐนะครับเป็นคนของรัฐเองหรือเป็นคนที่จ้างออกมานั่นเองนะครับตอนตรงนี้แยกให้ได้นะครับก็โอเคนะครับผม คิดว่าท่านน่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่าผมก็พยายามอธิบาย ครอบคลุมทุกประเด็นนะครับตรงนี้ให้เห็นภาพอีกรอบนะครับว่านะครับนะ ตรงนี้นะครับ สัญญาแบบนี้ท่านอย่าไปใส่นะอย่าไปใส่โดยอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้ครับท่านจะต้องเข้าใจเสมอว่านี่คือผู้งานนะครับซึ่งเราจ้างมาเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปแบบนี้ครับที่ผมยกตัวอย่างอาจจะ สามพัน เจ็ดพัน ก็แล้วแต่ว่าทีมที่มาร่วมงานเนี่ยครับมันใหญ่ขนาดไหนถ้ามันเป็นตึก ขนาดใหญ่นะครับมูลค่าหลายสิบล้านหลายร้อยล้านทีมที่มาร่วมงานจะเป็นทีมใหญ่ก็ได้นะครับแต่ถ้านะครับหน่วยงานของรัฐคุมงานเองตรงนี้เราก็แดดทิ้งไปเลยครับนะครับนะคือไม่มีเพราะเราไม่ได้จ้างใครมาคุมงานแต่เราตั้งคนควบคุมงานตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งถ้าเกิดปัญหานะครับเราก็จะไปบังคับเอาจากนะครับนี่ครับสัญญาตามข้อสิบเก้านั่นเองนะครับอันนี้ขอโทษครับสัญญาอยู่ที่ไหนโอเคนะครับไม่ยกมาแล้วนะสัญญาเอานี่ครับสัญญาก่อสร้างนะครับสัญญาก่อสร้างข้อสิบเก้าอันนี้คือค่าความเสียหายนะครับเนี่ยกรณีที่ผู้รับจ้างปฏิบัติตามสัญญาหรือทำให้เกิดความเสียหายนะครับซึ่งเคยผมเคยโพสต์อยู่แล้วว่าหนังสือว่ากรณีที่ผู้รับจ้างทำงานช้านะครับแล้วเกิดค่าปรับแต่ผู้งานเป็นคนของหลวงเองเราถือว่าเป็นค่าความเสียหายนะครับค่าที่เราต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานหรือกรรมการตรวจรับในช่วงที่เกิดค่าปรับนะครับโอเคนะครับนะหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านนะครับนะและเนื่องจากอย่างที่บอกนะฝากช่วยแชร์ออกไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะโดน Facebook บล็อกโดยไม่ตั้งใจนะครับไม่สามารถที่จะอ่าเรียกว่าไม่สามารถที่จะไลฟ์สดผ่านช่องทางของ Facebook ได้นะครับผมก็ไลฟ์สดผ่าน YouTube แทนนะครับแล้วก็ ฝากท่านช่วยแชร์ไปด้วยแต่จริงๆก็จะมีคนเดี๋ยวจะมีคนติดตามภายหลังเยอะนะครับหลายคนนะก็ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ